แฟนมีตก่อนเป็นไงคะแฟนๆนี่แบบเหนียวแน่นเหมือนเดิมเนาะ
ครับผมครับผม
เป็นไงคะบรรยากาศ
แฟนมีตจริงๆหมายถึงแฟนมีตตอนไหน
ล่าสุดที่ผ่านมา
นานมากแล้วนะ
อ๋อ
ใช่นานนานนานมากๆแล้ว
ก็ยังจะ เออแล้วจะมีอีกไหม
คิดว่าจะมีอีกครับก็อยู่ในช่วงวันเกิดครับในช่วงกันยา
ก็เตรียมเตรียมเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับก็มีเตรียมงานจัดการงานไว้อยู่เลยครับแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาในการ plan ประมาณหนึ่งเลยครับผม
น่ะล่าสุดเห็นแบบว่าเป็นหนุ่มสายเปย์ เป็นหนุ่มสายเปย์ซื้อกระเป๋า ให้คุณแม่คุณแม่แฟนเรียกแฟนได้ยัง
คุณแม่สาลี่
อะไรนะฮะ
คุณแม่แฟนได้ยังอ่ะ
อะไรนะฮะ
เรียกคุณแม่แฟนได้หรือยังคะ
ก็ทุกคนเห็นแบบไหนก็เรียกได้ครับผม
อ่างั้นเรียกได้อันนี้ได้อันนี้ได้
อ่าเรียกได้แล้วนะ
แปลว่าก่อนหน้านี้คือเราแบบแอบมีขอไปบ้างหรือยัง
จริงอะไรนะฮะไม่ค่อยได้ยินเลย
คือได้ ได้คุยเรื่องสถานะกันไปบ้างหรือยังก่อนหน้านี้
จริงๆคือเราก็มีได้คุยกันครับแต่ว่าผมก็คุยกับน้องอยู่ว่าเออไม่อยากไม่อยากให้รีบร้อนอะไรครับคือเราอยู่ในสายตาพ่อแม่แบบนี้โอเคแล้วแล้วก็
ตรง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 ลูกตรงตรง
ครับแล้วก็เราอยู่ในสายตาพ่อแม่แบบเนี้ยโอเคแล้วแล้วก็เราศึกษาคุยกันไปเรื่อยๆเลยครับแล้วก็ณวันไหนที่เฮ้ยมันพร้อมจริงๆเลยครับเราก็ค่อยคุยกันใหม่
แต่แต่ว่าถ้าเกิดจะเรียกแฟนก็ไม่ติด
จริงๆผมก็ไม่ติดครับ
เออตอนนี้ก็เลยเปย์เปย์เขาเรียกว่าเอาใจแม่ไปก่อนได้ไหมซื้อกระเป๋าซื้อนู่นซื้อนี่ให้คุณแม่เนี่ย
ล่าสุดซื้อแบรนด์เนมให้แม่
ซื้อแบรนด์เนม
แฟน
จริงๆมันก็มันผมไม่เรียกว่าเปย์หรอกจริงๆมันก็คือความตั้งใจหลายๆอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นด้วยวันเกิดหรือว่างานสำคัญอะไรใดๆเลยครับคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราควรให้เพราะว่าสิ่งที่ที่เขาให้ก็คือมันมันก็เหมือนเราให้เขาเขาให้เรากลับมาแล้วมันให้กันไปให้มาผมว่าการให้มันก็สำคัญมากๆเลยครับ
มีตัวการ์ดด้วยที่มีข้อความที่หลายคนก็แบบรู้สึกว่าเออดูเป็นข้อความที่จริงใจอะไรเงี้ยข้อความนั้นเป็นยังไงบ้าง
เอ่อจริงๆข้อความนั้นผมเขียนก่อนที่จะมอบของขวัญให้เลยครับก็เป็นการ์ดอวยพรคือต้องบอกว่าด้วยตัวคุณแม่ของน้องอะครับเขาชอบเก็บอะไรที่เป็นความทรงจำอะไรครับก็เขาเก็บมาตลอดไม่ว่าจะตอนเด็กๆอะไรเขาไม่เคยที่ไม่เก็บของเลยเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งแบบเนี้ยมันก็เลยคือความตั้งใจของทั้งผมแล้วก็ตัวน้องด้วยครับเราก็เลยมีโอกาสได้เขียนกันแล้วก็มอบให้น้องครับ
กระเป๋าใบนี้คุณ
ให้ให้คุณแม่เก็บไว้
กระเป๋าใบนี้คุณแม่อยากได้หรือว่าเราคิดว่าแบบเอออยากมอบให้เลือกเองอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อจริงๆเราก็มีไปเลือกด้วยกันเลยครับใช่ครับไปเลือกด้วยกันว่าผมไปเลือกคนเดียวด้วยเลยครับเพราะว่าเราก็จะดูเอ่อการแต่งกายการการใช้ชีวิตของแม่ของของคุณน้องของน้องเขาด้วยนะครับว่าเขาเป็นแบบไหนเลยครับเราก็เราก็เลือกในสิ่งที่เหมาะสมกับคุณแม่เขาด้วยครับ
อันนี้ที่ ที่บอกว่าไปเลือกด้วยกันนี่คือไปเลือกกับสาลี่ใช่ไหมไม่ได้เลือกกับคุณแม่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอันนี้เป็นของขวัญที่ให้ร่วมกันกับสาลี่ป่ะหรือว่าของเราคนเดียวไม่มีคุณแม่
ตรงคนเดียว
อ๋อจริงๆเป็นร่วมด้วยครับร่วมด้วย
อ่า อันนี้ก็ถูกใจคุณแม่
อันนี้ก็ถือว่าแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเข้าทางคุณแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
เข้าทางคุณแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมทุกสิ่งอย่างเราแบบ
เข้าทางคุณแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม
เต็มที่มากเลย
ใช่ก็ยังไงมันก็ต้องเต็มที่ครับยังไงก็ต้องเต็มที่ไม่ว่าด้วยอะไรมันก็ต้องเต็มที่อะในสำหรับความรัก ของผมเลยครับคือเราก็ตั้งใจมากๆไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องงานหรือความรักอะไรเงี้ยเราก็แต่ว่าเราก็แยกออกมาทั้งสองทางแล้วว่างานก็คือส่วนงานความรักก็ส่วนความรักแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะทำให้เฮ้ยงานนั้น drop ลงเพราะฉะนั้นถ้าเต็มที่ได้มันก็ต้องเต็มที่ไปทั้งสองทาง
แล้วด้านคุณแม่มีแบบ มีพูดคุยกับเราไหมว่าเอ้ยถ้าเกิดคุยกับน้องดูแลน้องต้องมี part มีกฎเกณฑ์อะไรบ้างไหมพี่ตรง
เอ่อจริงๆก็มีครับจริงๆก็มีแม่ก็บอกว่าให้อยู่ในสายตาของคุณแม่ด้วยเลยครับมันมันก็จะโอเคแล้วก็ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันผมก็ผมไม่ค่อยได้อยู่กับแม่ไงแล้วพอแบบว่าเฮ้ยคุณแม่ของน้องไปด้วยทุกที่อะไรอย่างเงี้ยครับก็มีโอกาสเหมือนเหมือนได้ไปเที่ยวกับแม่แม่ของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยว่ามี plan ว่าแบบว่าเดี๋ยวก็คงจะชวนแม่ของผมไปด้วยอะไร
แต่ข้อตกลงอย่างอื่นไม่ได้มีถึงขั้นแบบมีกฎอะไรห้ามเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
จริงๆไม่มีครับไม่มีครับขอแค่ให้อยู่ในสายตาพ่อแม่แล้วก็ทำอะไรให้มันอยู่ในร่องในรอยอะไรประมาณนี้ครับ
อ่ะอย่างอย่าง
แต่ก็คือไม่แต่ไม่ติด
อย่างล่าสุดที่แบบเอ้ยเรามีข่าวอะไรแบบเนี้ยคุณแม่เขาได้เอ๊ะหรือว่าอะไรที่แบบว่า
จริงๆผมว่า ผมว่าคุณแม่เขาเขาก็คงมีเอ๊ะบ้างแต่ว่าเราก็คุยกันตลอดเลยครับเพราะว่าเราเจอกันเราก็มีมาอัปเดตกันตลอดว่าเป็นยังไงเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเราได้มีโอกาสเล่าได้แชร์กันและกันอย่างเงี้ยผมว่ามันก็คือสิ่งที่ดีมันก็ทำให้อะไรที่ข่าวไม่ดีหรือข่าวที่พูดไปโดยที่แบบไม่มีมูลเหตุเนี่ยมันมันได้ปรับความเข้าใจกันในทุกๆครั้งเลยครับ
อะอย่างข่าวเรื่องเรื่องไปกินข้าวอะไรแบบมันมีลูกมีอะไรแบบเนี้ยเราต้องอธิบายเยอะไหมกับคุณแม่ตัวน้องอะอาจจะไม่ซีเรียสหรอก
จริงๆไม่ได้อธิบายเยอะเลยครับเพราะว่าจริงๆคุณแม่ก็รู้จักอย่างพี่เมเปิลนะครับที่เป็นข่าวพี่เมเปิลก็เป็นพี่ที่ผมสนิทมากๆอยู่แล้วเลยครับแล้วก็เคยเจอคุณแม่แล้วก็เคยเจอน้องแล้วด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าผมก็ไม่ได้อธิบายอะไรและและแม่ของน้องก็ไม่ไม่ได้ต้องการคำอธิบายใดๆ
อ่า อ๋ออันนี้ก็เคลียร์เคลียร์กันไปเนาะแสดงว่าตอนนี้ happy มาก
happy มากๆครับ
หลังจากนี้จะต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมอะตรง ขยับตัวทีเราก็แบบเหมือนจะมีเรื่องมาให้แบบ
อืมผมว่ามันไม่เกี่ยวผมว่าอะไรนะครับ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อก็แบบเปล่าลูก
ต่อเลยลูกต่อเลยลูก
ผมว่ามันไม่เกี่ยวถ้าถ้าจะให้ผมขยับตัวยากเพราะว่ามันมีข่าวที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็คงไม่ใช่เพราะสำหรับผมผมรู้สึกว่า ผมก็ใช้ชีวิตแบบเนี้ยแล้วก็ผมไม่ได้ทำอะไรผิด ผมก็จะใช้ชีวิตของผมไปอะไรเงี้ยผมไม่ได้ทำอะไรที่มันไม่ดี เพราะฉะนั้นการที่ข่าวไปเขียนอะไรไม่ดีอะไรเงี้ยผมว่ามันก็คงไม่ได้มีผลอะไรกับผมแล้วผมก็คงไม่ต้องไปแคร์ว่าผมจะต้องไประมัดระวังตัวขนาดไหนอะไรเงี้ยครับ
แต่แต่ตอนนี้ก็คือ happy
happy ครับ
ถามถึงผมหน่อยไปทำผมใหม่มาใช่ไหมคะ เปลี่ยนลุคเพราะอะไรเอ่ย
เออ
เหลือลุคก็ว่างด้วยครับว่างๆด้วยคือหลังจากจบละครกลิ่นมาลีไปครับเราใช้เวลาถ่ายทำละครเรื่องเนี้ยค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรเลยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันว่างแล้วผมก็ผมสีเอ่อสีเดิมสีน้ำตาลอะไรเงี้ยครับมานานมากๆแล้วเราก็เลยอยากรู้สึกว่าเปลี่ยนลุคแล้วก็ใช้ชีวิตแบบนี้ดูบ้าง
อันนี้คือตั้งใจเปลี่ยนเปลี่ยนเลยหรือว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเล่นละครก็กลับไปทำสีเดิม
โอ้ยังไงก็ต้องกลับครับยังไงก็ต้องกลับไปแต่ว่าก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าถ้าตัวละครด้วยสีผมอะไรแบบเนี้ยมันได้อะไรเงี้ยมันเหมาะสมเราก็อาจจะใช้สีนี้ในการถ่ายละครก็ได้
แต่ก็คือสีนี้คือตั้งใจเลือกมาตั้งแต่แรกเลย
ด้วยครับด้วย
หล่อขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
เออพันเลยพันเลย
ให้คะแนนตัวเองสิ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเท่าไหร่เต็มร้อยอะฮะ
เออ
เต็มร้อยพี่ว่าไง
พันหนึ่งเลย
ให้ร้อยจ้ะ
เปลี่ยน เอาเอาตรงไปไม่เป็นแล้ว อ่ะพี่ตรงพี่ขอรูปหน่อยลูกอ่ะ
โอเคครับ
อ่ะพี่ตรงพี่ขอรูปหน่อยลูกหนึ่งสองสาม โอเค